ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารัก นับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 2 พฤษภาคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง ท่านผู้ชมเราไปชมกันเลยใบนี้ครับเต็ม3ตัวบน เต็ม3ตัวบน เต็ม3ตัวบนของที่นะ1 3 5 7 8 1 3 5 7 8แบ่งปัน5ตัว5แต้มของที่ ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับใบนี้ก็ แบ่งปันแนวทางจับคู่2ตัว ท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน คู่48 38 30 49 39 40นะ แบ่งปัน6คู่ แบ่งปัน6คู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ คู่เดียววันชัย คู่เดียววันชัย2สูตร2สูตรไม่ชูนนะ39นะ39แบ่งปันคู่เดียว39 93ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม Pple แนวทางดับ10ล่าง Pple แนวทางดับ10ล่าง เบ่งปันดับ7เบ่งปันดับ7ตัวเดียวนะ เบ่งปันดับ7ตัวเดียว ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ต่อไปครับใบนี้ หลักหน่วยชูนหลักหน่วยชูนรัชนุช เบ่งปันชูน6เบ่งปันชูน6ตัวเดียวนะ เบ่งปันชูน6ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ คู่บูนสตางค์ อดีต7 8 ผ่าน7 2ผ่านนะกลับตัว ในท่านใหม่นี้ครับผม4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 4 0 4 1 5 6 5 7 5 8 5 9 5 0 5 1 6 7 6 8 6 9 6 0 6 1 7 8 7 9นะก็ไล่ไป90 91 01สตางค์ สตางค์เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ ครับบาทเทียงทราย เบ่งปัน2สูตร10หน่วย10หน่วย10หน่วยล่าง ก็แบ่งปัน0 4 6 8 9และก็6 9 0นะ0 4 6 8 9และก็6 9 0ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม เกเกลียว เกเกลียวนะ เบ่งปันแนวทาน10 110หน่วย110หน่วย109654 109654เป็นแนวทานวิ่ง110หน่วยนะ10 109654ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยนักรบอิสระ10หน่วยบน นักรบอิสระ10หน่วยบน ก็แบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม49 40 41 49 40 41นะ แบ่งปัน4คู่นะ แบ่งปัน4คู่ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับผม นักรบอิสระ แนวทางหลักสิบ แบ่งปัน4แบ่งปัน4แบ่งปัน4รอง0และก็ชุด940 640 940และก็640นะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทาง10บน อดีตที่แล้วผ่าน72 72นะ72แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ครับ47 48 49 57 58 59 67 68 69แบ่งปัน9ชุด แบ่งปัน9ชุดให้พิจารณา ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผมนาคิโน ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะ2 4 5ดึง4 4หลุดไปผ่าน2กับ5ผ่าน2กับ5 2 2 7แล้วก็8 5ผ่าน2แล้วก็ผ่าน5แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน6 7 8นาคิโน6 7 8ดึง6นะ แบ่งปัน3ตัวดึงตัวเดียว ใบนี้ครับผมเต็มรวม2ตัวล่าง เต็มรวม2ตัวล่าง แบ่งปันเต็ม4เต้น8เต้น9เต้น2 8 9 4 2 8 9 4 2นะ ก็แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผม Pple เด่นล่าง 0468 0468 นะ เบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา 0468 ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านก็แบ่งปันเด่น8กับ3รอง5กับ8นะแล้วก็05จับชุด385 380 350 355 508 558 880 588 คู่6 5 2 8 6 8ต่อไปครับผมใบนี้ Pple นะ Pple เบ่งปันแนวทาง ดับ2ตัวล่าง 1113 1518 2123 2528 3133 3538 5153 5558 7173 7578 ตามด้วย0103 0508 นะ Pple เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม